คือสองเดือนที่อเมริกาใต้อะเฉียงตากแดดทุกวันเดินเขาปีนเขานั่งเรือหาเหวอะไรแบบกิจกรรม adventure ทุกอย่างทำหมดแล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยคือ กูแบบโคตรลุยอะแล้วก็โดน bedbug กัดด้วยถ้ามีใครจำได้คือมันเป็นแมลงที่อยู่ตามเตียงแบบผิวเลยเห็นปะยังมีร่องรอยแบบนิดหน่อย แล้วก็ที่เท้าแบบ พังหมดอากาศก็แห้งผิวลอกลอกอุ้ยลอกอู้ลอกจริงตอนแรกคิดว่าแบบเชี่ยพังแน่เลยว่ะแต่ถึงวันนี้กลับมาสองอาทิตย์แล้วยังไม่ได้ไปคลินิกเลยแล้วก็ recovery เร็วมากก็เดี๋ยวจะบอกเทคนิคโดยที่งบแบบไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเลย คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับในที่สุดเขาก็ซื้อเราแล้ว <laughs> สวัสดีครับเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมาคือมีคนถามเฉียงเยอะมากอันนี้ไม่ได้ตอแหลยังถามตัวเองเลยว่าเฮ้ยทำไมกลับมาแบบไม่ได้โทรมอย่างที่คิดเลยวะแบบ ผิวแบบยังดีอยู่เลยเห็นปะ ก็เดี๋ยวจะบอกเทคนิคโดยที่งบแบบไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเลยรู้จัก CeraVe ได้ไงคือเฉียงรู้จักมาประมาณ สิบกว่าปีแล้วมั้งตั้งแต่สมัย Work and Travel คือบอกก่อนว่าเฉียงเมื่อก่อน ไม่ได้ดูดีขนาดนี้นะ สิวขึ้นง่ายแล้วก็เมื่อก่อนผิวแดงมากแบบเพราะว่าหน้าเคยพังแบบสเตียรอยด์มาก่อนอะไรเงี้ยก็เลยไปถาม beauty blogger คนหนึ่งเมื่อก่อนเขาดังอ่ะ ก็ถามเขาว่าผมไปอเมริกาผมใช้ได้ดีครับพี่ เขาก็ ส่งรูปมาแล้วก็ไปเลยไปร้านเวชสำอางเลยบอกว่า มี CeraVe ไหมนางก็บอกว่า ไม่มี CeraVe ใครที่เคยไปอเมริกาจะเห็นว่า CeraVe แม่งแทบจะเหมาแผงตามร้านเวชสำอางตามร้าน beauty ต่างๆเลยเว้ยเพราะว่า คนอเมริกาผิวแม่งดัดจริตมากเป็นประเทศแห่งความแพ้ง่ายแพ้เก่งเออเราก็ใช้มาเรื่อยๆแล้วพอมาอเมริกาครั้งนี้ก็หน้าพังอีกรอบเว้ยเพราะว่าไปเล่นหิมะแล้วก็โง่ไงเอาหน้าไปจุ่มหิมะจุ่มปักเลย รูปสวยอีกวันนึงหน้าเห่อทั้งหน้าเลยเว้ย แล้วแบบผลิตภัณฑ์ที่ตอนนั้นเราใช้ก็สำหรับคนที่สวยแล้วใช้อ่ะ <laughs> มันก็จะแรงหน่อยแล้วพอหน้าพังหน้ากลับไปไม่สวยใช่ป่ะก็เอ้ยใช้ไม่ได้แล้วแล้วพี่ที่บ้านอ่ะเขาใช้ CeraVe อยู่แล้วเราก็เห็นแล้วก็เออถึงเวลาแล้วที่กูต้องขโมยของมึงใช้ <laughs> มันก็คือตัวนี้เว้ย <laughs> ตัวนี้เลยนี่จริงๆอันเนี้ย สองอันเนี้ยกูซื้อเองนะสาบานเลยให้ฟ้าผ่าตายเลยเอางี้ดีกว่าสำหรับตัวล้างหน้านะคือเฉียงใช้ตัวนี้ใช่ป่ะใครที่มีปัญหาสิวทุกอย่างเลยนะแพ้ง่ายแล้วก็แบบเฮ้ยกูแพ้เหี้ยอะไรวะกูต้องพักหน้าหมอบอกให้พักหน้าแล้วก็คันแห้ง ไหม้ อักเสบต่างๆคลานคลานมาหาตัวนี้เลยแบบ ขอบคุณมากจริงคือดีขึ้นมากจริงเพราะตัวเนี้ย ประสบการณ์ตรงของตัวล้างหน้าใช่ป่ะที่เราบอกว่ามันดีจริงๆเพราะว่าเราใช้เองอะใช้มาตั้งแต่อเมริกาคือที่ขโมย roommate ใช้อะ แล้วพอไปเมกาใต้สิวก็ไม่เคยขึ้นแล้วคือใช้มาเรื่อยๆสิวมันไม่ขึ้นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยการไม่มีสิวขึ้นมันคือสุดยอดแล้วอะแล้วน่าจะส่วนหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้แต่งหน้าเลยด้วยที่เมกาใต้แล้วพอไปถึงเปรูอะมันหมดทีนี้เราก็เลยเดินไปหาหลายๆร้านเชื่อป่ะทุกร้านอะ มีตัวนี้ทุกร้านเลย เราชอบใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารอุดตันไม่มีน้ำหอมแล้วก็เนี่ยเขาบอกว่า CeraVe อะ cera ก็คือมาจาก ceramide ที่มันเป็นสารลดการอักเสบที่เขาใส่มามีสามชนิดจากพืชอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แบบมี hyaluronic acid ที่เพิ่มความชุ่มชื้นด้วย เฮ้ยขี้เกียจอวยแล้วอ่ะคือไปซื้อไป ส่วนตัวโลชั่นอ่ะเฉียงใช้ตัวนี้ใช่ เพราะว่าใครที่มีปัญหาผิวแบบแห้งลอก สีผิวไม่สม่ำเสมอเพราะโดนแดดมาแล้วก็โดนมีรอยด่างดำจากไฮเหวอะไรเงี้ย ก็ คลานเหมือนกันคลานไปหาตัวนี้ ตัวโลชั่นอ่ะเราใช้หลอดนี้เว้ยใช้จนจะหมดละ แต่ตัวนี้คือสปอนเซอร์ได้มา ว่า เหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะเราดีใจมากเลยเพราะว่า เราได้สปอนเซอร์ในสิ่งที่เราใช้ มาจนหมดอ่ะ ก็เขาบอกอ๋อต่างกันว่ะอันนี้โลชั่นสำหรับผิวธรรมดาผิวแห้ง ผิวทั่วไปแต่ว่าสำหรับครีมก็คือคนที่มีปัญหาผิวแบบแห้งแบบ แห้ง อืมมันก็ไม่มีน้ำหอมเหมือนกันแล้วมันก็ ไม่มีสารอุดตัน มี ceramide สามชนิดเนาะแล้วก็มี hyaluronic ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นเขาบอกว่ามันชุ่มชื้นเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอะนั่นแหละปัญหาผิวของเราอะอย่างแรกที่เราเห็นผลอะแต่เราต้องใช้ทุกวันนะก็คือจมูกเล็บเราลอกใช่ปะจมูกเล็บเราแบบเหี้ยมากเลยอะอืมมือแห้งอะผู้ชายจับแล้วแบบเธอทำไมมือเธอแห้งอะ เราก็จะใช้แค่แบบนี้แค่นิดเดียวเองอะ แล้วเราก็แบบถูไปเรื่อยๆก่อนนอน เออแต่พอไปอเมริกาใต้ปุ๊บปัญหาแม่งก็โหจากคนที่ไม่ทาครีมบำรุงเลยอะก็ต้องมาทาเว้ยเพราะว่าโดน bed bug กัด เป็นแมลงที่ประเทศไทยไม่มีแม่งจะกัดแบบโอ้โหกัดแบบตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แล้วก็ขาสองข้างอะ ไม่กล้านัดผู้ชายเลยกลัวเขาเห็นแล้วคิดว่าเป็นโรคเว้ยแบบเชี่ยเชี่ยเชี่ยก็เลยเออต้องต้องต้องใช้อ่ะ เฮ้ยไหนๆกูก็มีของสปอนแล้วอ่ะ เนี่ยก็เลยต้องแบบ ทา แล้วเราก็ใช้ตัวเดียวเว้ยเพราะว่าพอมันเป็น backpacker ใช่ป่ะมึงจะพกอะไรเยอะไม่ได้อ่ะมันหนักไง นั่นแหละเราเราบอกเลยว่าเราบำรุงมาแค่นี้แล้วมันก็ดีเรื่อยๆมาไทยแป๊บเดียวคือสีก็กลับมาสม่ำเสมอแล้วอ่ะมันก็ยังมีแบบ กูหวังว่ามันจะหายเร็วๆนี้แหละ ไม่รู้จะอวยอะไรแล้วอ่ะจะหาครีมบำรุงดีๆสักตัว แล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็ไม่ต้องลุ้นว่ามันจะดีหรือเปล่าก็ คือมันดีจริงๆเว้ยคือเคยซื้ออะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยกูไม่ต้องลุ้นน่ะคือไม่ต้องลุ้นว่ากูจะแพ้ไหมไม่ต้องลุ้นว่ามันจะช่วยไหมคือไม่ต้องลุ้นนะมันมันดีจริงๆก็ใครที่กำลังหาผลิตภัณฑ์บำรุงทั้งหน้าแล้วก็ตัวมันมี product เยอะมากเลยก็ลองไปหากันดูมันซื้อได้เยอะทั้ง Boots Watsons EVEANDBOY Beautrium หรือว่าออนไลน์ฉันทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะขอบคุณ CeraVe มากๆเลยเพราะว่าเนี่ยคือลูกค้าที่ใช้จริงมาเป็นสิบปีแล้วจริงๆมีอีกหลาย product ที่ใช้เองแล้วยังไม่ได้สปอนด้วยนะก็สปอนเซอร์กันได้นะครับแล้วอย่าลืมดูคลิปเมกาใต้กำลังเริ่มโพลแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมาบ๊ายบายบ๊ายบาย